สวัสดีครับ สวัสดีพ่อลุงแม่ป้าอาวอาน้าไน พี่น้องป้องปายทั้งหลายเด้อครับเด้อ พ่ออุ้ยแม่อุ้ย มื้อนี้ผมเต๋า วีระพงษ์ สิมานำเสนอภาษาอีสาน มื้อนี้ผมสิมาเสนอคำว่า เป็นตาฮัก เป็นตาฮักหรือเป็นตาแพง แปลเป็นไทยได้ว่า น่ารัก น่าเอ็นดู เนาะครับเนาะ คำนี้สามารถไปแต่งเป็นประโยคได้ว่า ผู้สาวเอ้ย เจ้าคือมาเป็นตาฮักเป็นตาแพงแท้ งามได้ผู้ใด ได้อีแม่หรือแม่ใหญ่ล่ะ เนาะครับเนาะ กะแปลเป็นไทยว่า ผู้หญิงสวย น่ารัก น่าเอ็นดู สวยได้คุณแม่หรือคุณยาย เนาะครับเนาะ ภาษาอีสานนี่ก็เป็นภาษาที่สวยงามเนาะครับ คนอีสานเฮาก็ควรอนุรักษ์ไว้ สืบทอดต่อลูกหลานต่อไป มื้อนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอภาษาอีสานเพียงเท่านี้เนาะครับ ขอบคุณครับ